สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ BOSSUM อีกแล้วนะ
Yeah
จ๊ะ
Hello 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 ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ใช่วันนี้เช้ามาก
เนเจอกันแต่เช้า วันนี้เรามีเรียกว่า
อื ม อะไรจ๊ะ
เป็นเพลงที่ทุกคนรอคอย
เออ
เพลงที่เราจะมา react วันนี้เขาเรียกว่าเป็นศิลปินที่ทุกคนรอคอยกันมานาน
ใช่ นานๆจะมีครั้ง ซึ่งนี่เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของเธอในฐานะ
ใน โซโล่อ่า
เออ วันนี้เราจะมา react Rosé
โรเซ่โรเซ่ของเรา
ใช
วันนี้เดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่แล้ว
่ ใช่คนที่สองของวง BLACKPINK
ต่อจาก Jennie เนาะ
ใช่
ซึ่งระยะเวลานี่ก็คือห่างกันนานเหมือนกันนะ
ห่างมาก <laughs> เออ
กว่ากว่าจะกว่าจะปล่อยนะคือ
อืม
Blink ก็คือแฟนๆก็คือรอคอยกันมานานมาก
อ่า ซึ่งรอบนี้โรเซ่เดบิวต์โซโล่กับเพลง
On the Ground อ่าซึ่งเป็น
ใช่
first single album
อ่า
R
ใช่
ไม่พูดทำเพลงไปฟังเลยดีไหม
ใช่ไปฟังเลยดีกว่าเลยจ้ากับ On The Ground
ระเบิดเหรอ นี่ถึง Jennie เลยเสร็จนะ
เออ เออ
นี่อุ๊
โอ้
On the ground โอ้
เพลงอังกฤษเหรอ สวยมาก
ใส่กันหรือเปล่า
เออ
อืม สวยมากเลยอ่ะ โอ้อืม
เพลงแบบ
โอ้ไม่คิดว่าจะมาแนวนี้นะ
เออ
โอ้สวยมาก
มีอินเตอร์นะความอินเตอร์
อืม อืม
โรซี่ต้องรับบทนางวิ่งตลอด
นางวิ่งนางไฟโอ้สวยมาก
สวยมาก สรุปเป็นเพลงอังกฤษใช่ไหม
คิดว่าใช่นะโออ่านอ่านไม่ทัน
อู้้เมื่อกี้ร่างแยกเหรอ
มันมีสองแนวในเพลงเดียวกันซึ่งฉันคุ้นๆนะมันเคยเห็นในวีไหนสักของแบล็คพิงค์
เพลงไม่ได้หนักอะไรนะแต่ฟังเรื่อยๆอะ
อืม อืม
สวยมาก
ชอบเสียงโรเซ่มาก
เออ สวยมาก
อู้ยช็อตนี้ดี อืมโอ้ยช็อตนี้สวยมากสวยมากสวยมาก
อู้ อุ้ยสวยมากเออ นางผม
นางผมนางลม
เออ
แชมพูอีกแล้วหนึ่ง
นางผมนางลอย
เออ
สวยมาก
อืม
สั้นมาก
จบเร็วเหมือนกันนะอุ้ยไม่ต่อ
เฮ้ยจบ เออโพสหนึ่งเออ
หนาวแหละหนาวแหละ
บิดหนึ่งโพสหนึ่ง
เออเลิศนะ
จบไปแล้วกับ On the Ground
ของจริง
เออแต่เพลงสั้นมาก
เพลงสามารถแป๊บนึงจบแล้วเพลงแบบประมาณแบบแค่สามนาท
เออ สามนาทีี
อ่ะเป็นไงบ้างกับ On The Ground
ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เรื่อยๆฟังเรื่อยๆแต่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับโรเซ่เออ
จริง เป็นเพลงที่แบบต้องโรเซ่เท่านั้น
เออใช่มันเป็นแบบ feel โรเซ่
จริงๆ ใช่ <laughs> คือตอนแรกฟังแล้วนึกว่าจะมาแบบชิลๆแบบอะคูสติกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มี
อื ม
drop beat นิดนึงซึ่งเราก็ตกใจนิดนึงแอบเซอร์ไพรส์
ก็ปังอยู่
ก็คือแบบสวยมาก
อืมเซตสวยมาก
เซ็ตสวยมาก
แล้วโรเซ่ก็สวยมาก
จะชอบฉากที่เป็นดอกไม้เมื่อกี้อันนั้นคือสวย
เออดอกไม้ดอกไม้สวย ที่เป็นนางผมนางป่าผมยาวเยอะ
สวย <laughs> แล้วลมแล้วเส้นแบบลมสุดนี่คือโรเซ่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่เป็นโรเซ่ร่างแยก
เป็นโรเซ่ร่างแยกที่เป็นดอกกุหลาบขาว
อืม
พร้อมกับคำที่บอกว่า Rose หรือ Rose are dead love is fake
เออเขามีชุดเขามีเป็นดอกกุหลาบหลายสี
จะคิดว่า เอ็ม วี นี้เล่าถึงอะไรนะ
ไม่รู้
ฉันรู้แต่แค่แค่รู้ว่าโรเซ่สวย
เออรู้แค่ว่าโรเซ่สวย
แค่นั้น อ่ะพูดถึงเรื่องไหนกันดี
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้าง
ถึงเรื่องเพลง
อืม
นี่กี้ที่บอกไปแล้วว่า
ใช่เป็นเพลงที่ฟังเรื่อยๆซึ่งเหมาะกับโรเซ่อยู่
มันเรื่อยๆทุกคนพูดไม่ถูกอาจจะเพราะฟังครั้งแรกเลยเลยเลยยังไม่รู้ว่าแบบมันยังไงต้องอัพไปฟังหลายๆรอบแต่สำหรับการฟังครั้งแรกของเราก็คือเป็นเพลงที่ดี
อืม ใช่เป็นเพลงที่เลือกมาถูกซึ่งเป็นเพลงที่แบบโชว์ตัวตนของโรเซ่ออกมาได้ดีมากอืม
ได้ดีมากๆอืม เอ็ม วี บ้าง
เอ็มวีรู้สึกว่า
จะมี
เวอร์มาก
เวอร์มากเขาเคยบอกว่าเป็นเป็นเพลงที่ใช้ทุน
อ๋อใช้ทุนเยอะใช่ไหม
เยอะ เยอะมากซึ่งหลังจากที่ที่ดู เอ็ม วี เนี่ยคือเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีความเชื่อมโยงกับ เอ็ม วี เก่าๆของ BLACKPINK อ่าจะเห็นแบบบางฉากมันคุ้นตามากอย่างแบบฉากรถตอนเปิดที่เป็นไฟไหม้เรานึกถึงเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งกับฉากชิงช้า
ก่อนๆใช่เออเนาะ อืม เออช่างชิงเฮาเคยเห็น
นึกถึงเพลง Stay
ฉากแบบเซต
อืม
โรงหนัง
อืม
อะไรพวกนั้นอ่ะ
เหมือนแบบ revert กลับไปกับเพลงเก่าๆของ
อืม
BLACKPINK อะไรอย่างนี้
อาจจะมี meaning ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้
อ่า ที่เราไม่เห็น
เออแล้วสวยมาก
สวยมากจริงๆ
เออ บวกกับแบบ costume ก็เวอร์มาก
แล้วชุดไม่ซ้ำด้วยชุดชุดเยอะนะแล้วชุดสวยด้วยเออ
เออชุดไม่ซ้ำชุดเวอร์ชุดสวยเออ
makeup ก็ดีคือ
อืม
เอ็ม วี นี่คือแบบสามารถแบบ cap รูปได้แบบทุกวิทุกเฟรมเลยเพราะว่า
เออเนาะเออ
มันสวยสวยมากสวยมากแล้วแบบโรเซ่คือแบบ
มันสวยทุกเฟรมใช่
ปังอ่ะเออ
<laughs> ก็นั่นแหละคุณวิชวลก็ภาพรวมสำหรับ On The Ground ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็มีความแปลกใหม่ มีความอินเตอร์
ใช่
ตามแบบฉบับโรเซ่ซึ่งเป็นเพลงที่อิงล้วนใช่ไหมเออ
ใช่ ล้วน ล้วนก็ยังไงก็ไปฝากเปิดซิงเกิลอัลบั้มโซโล่ของโรเซ่ครั้งแรกด้วยนะ ทุกคนก็คงตั้งใจมากแหละอ่ะทุกคนก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะอิ่มเอมหัวใจมากพอสมควรเลย
อืม
แล้วก็แบบชื่นชอบเหมือนกัน
อืม
นะจ๊ะ
อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับเราด้วยนะ
สำหรับทุกคนก็ต้องลากันไปแล้วนะจ๊ะ อันยอง
เนาะ